เลวิน
เลวี่อะไร เลวิน
เร็ว
ใช่เฮ้ย creeper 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 บุ้มบุ้มโอ้เอ้ยไม่ตายไว้ด้วย
เออ โอ้โห
เกดยายแมงมุมไปทำเตียงก่อน
เออเดี๋ยวเขาสำรวจตรงแถวนี้ก่อนนะมึง
เออไกลละไป เร็วมาละ
เฮ้ยทางใหม่
ไอ้อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไหน เอ้ย skeleton อยู่ไหนเขาได้ยินเสียงมันยิงปืน
โอ้ยโอ้โหปืนขนาด
เอ้ย skeleton แกเป็นแกแกเป็นเม่นเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เอ้ย
ทำเจไดอยู่ฮะทำเออเออเออ
เจอดาวไปหน่อยอ้า ซอมบี้ โอ้ย
เฮ้ยแกไปเจอ
เจอดาวโอ้โห creeper
ไหน creeper โอ้ซอมบี้
ต้นกล้าลงมาด้านล่าง
โอ้โห
ลงมาด้านล่างมาด้านเร็วเราจะไปเรวีนกันเออ
เฮ้ยเจอเจอกล่องเอาสมบัติแม่งหีบแม่งไม่มีอะไรเลย เฮ้ยค้างคาว
ต้นกล้า รอด้วย
อยู่ไหน
อยู่ด้านล่างเนี่ยโดนตกลงเฮ้ย redstone
เฮ้ยเขาเจอชื่อแล้วเจอชื่อแล้วเฮ้ย redstone จะรีบขุดเลยเอาไปตกแต่งที่บ้าน เดี๋ยวนะเอาอะไรแรกอะไอ้นี่ดีวะ
เออ เฮ้ยอะไรคือการปอ
เอ้ยเขาได้ธนูแล้วฆ่า skeleton มาตะกี้
โจ้อ๋อเอา redstone คืนมา
ที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเขาตามชื่อไปก่อน อืม
อ๋อจมน้ำ
อยู่ไหนเนี่ย เอ้ยเจอได้วันนี้วันนี้วันนี้เจอแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไป
อยู่นี่
โอ้ยจะตกทำไมจะตาย
เฮ้ยลาวาลาวา เราไปหาลาวากัน
เฮ้ย
เราไปหาลาวากันเร็ว แกแกตอนนี้แกเป็นเม่นเลยเนี่ยแกเป็นเม่นเลยเนี่ย
มาเว้ย ไหนขอตอนนี้เขากด เอฟ ห้า ดูตัวเองก่อนโอ้ยกอพัง
เนี่ยแกเป็นเม่นเลยเนี่ย
ไปโอ้ยละวะ
เฮ้ยมันมันไหลแปลกๆว่ะเหมือนกับมีคนสร้างเองอะธรรมชาติน่าจะไม่เป็นแบบนี้นะ
นั่นดิ
เฮ้ย obsidian เดี๋ยวก่อน
อะไรคือการปอ
ไม่รู้ดิขออุดก่อน โอเคเขาอุดทางน้ำแล้ว
นี่แบบ
obsidian เฮ้ยตรงนั้นมีลาวา ไหลเพียบเลย
เฮ้ยน้ำมันเป็นแบบนี้เหรอ
ไม่รู้ดิมันเกิดขึ้นเองหรือมนุษย์สร้างไม่รู้จะได้ไปตรงนี้เลย
โอ้ยโอ้ยละวะ
เขาบอก อย่าตกอะเขาบอกว่าตรงที่ลาวามีเยอะมันอาจจะมีเพชรอะไรก็ได้
เออใช่
นี่ไปแบบไปไปไปตามทางเขาแหละแบบเนี้ย เออต้องกดไปด้วย
เลสตูน
ข้างบนข้างบนมีไม้อะ ไหน redstone เอ้ยคุดคุดคุด
อืม
นี่ redstone
เออ เออ
ไม่ได้ไม่ได้เอาไปทำวงจรอะไรหรอกเอาไปตกแต่งบ้าน redstone อะ
เออ
โอ้ลุย dungeon ลุย dungeon เอ้ยอะไรวะเนี่ย
โปรดระวังลาวา
ทำไมแกยืนนิ่งโอเค เฮ้ย
ขอแค่ให้ต้องกล้าไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเขาว่าเขาว่ามันต้องอุดลาวาก่อนวะมีหาดินก่อนเอามาอุด เฮ้ยเดี๋ยวกระดูกกระดูกไม่ใช้เลย
เออ
เดี๋ยวนะ
ตกลาวานี่จบอะ
นี่ทำแบบนี้ นี่
ตอนนี้ของไม่สำคัญทิ้งไปให้หมดไม้ช่างมันทิ้งเลย
กระดูกกระดูกไม่กระดูกไม่จำเป็น เฮ้ยไม้ไม่เอา เดี๋ยวขออุดรูก่อนเอืออุด อุดแล้วมันก็ไม่ช่วยอะไรเลย เดี๋ยวเจไดสไวเวลไปเลย
มา
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้พวกเราขี้เกียจทำโดดเจไดสไวโว
เฮ้ยเจอเฮ้ยโอ้โหเกือบตก เดี๋ยว
อุ้ยเกือบตก
แม่ค้าน่าจะกด F เปิดไฟฉายได้นะ
เฮ้ยเล็ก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 
ไหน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 
เนี่ยเดี๋ยวเขานำพาไป
ไหนว่าเหล็ก
แป๊บนึง รอก่อน
นำ นำไปเลย
เดี๋ยวนำไป
เฮ้ย cobblestone สองอันเอามาทำไม เฮ้ย redstone
เฮ้ยเล็ก
เอาเหล็กดีกว่า redstone ไม่จำเป็น เหล็กเหล็กเหล็กต้องเป็นของข้อ
โอ้
เอา redstone ด้วย
เฮ้ยระวังตัว
redstone
เอ้า
บ้านเราก็ไม่ทำวงจรอะไรอยู่แล้วหรอก <laughs> เอาไปตกแต่งเล่นนี่มัน
เออต้นกล้า
วอต
เออ
มีอะไร เอ้าเฮ้ยตัน เฮ้ยเขารู้เขารู้เขารู้ทางแก้แล้ว นี่
ไอ้เกียงมาด้วย
<laughs> แกมีดินพอว่าต่อต่อตามขึ้นมา โอ้แม่งใช้
ตกไปเลย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
จี เอ็ม จี เอ็ม